โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนโหลดเกม Minecraft กัน อ่ะ อันนี้พี่ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ นี่คือเว็บนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่เว็บไว้ใต้ลิงก์ เอ้ย ใต้คลิปนะคะ โอเค ค้นหา โอเค มา แล้วกดดาวน์โหลดอันนี้นะคะ แล้วก็จะได้อันนี้มา แล้วก็กดเปิด โอเค ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ กดต่อไป ต่อไป แล้วก็เขาบอกว่าห้ามนำไฟล์ไปใส่บลาบลาบลาเพื่อนำผลงานคนอื่นหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง ฉันยอมรับ และข้อ เอ้ย ฉัน เออ แล้วนี่นะว่าเราจะเก็บไว้ในไหนๆก็กดตรงนี้นะคะ กดต่อไป แล้วกดเริ่ม กดเริ่มมันก็จะ พอกดเริ่มมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดออกไปเลย แล้วมันก็จะมีอันนี้นะ ไอ้สองตัวนี้นะ ไอ้สองตัวนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าเกมไป <coughs> ไม่ต้องไปติ๊กตรงนี้ ไม่ต้องนะ มันจะอัปเดต อ่ะ แล้วก็กดนี่ enter game รอ อ่ะ รอนะ รอ <coughs> อ่ะ นี่ มาละ นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองเข้าไปดู ได้ละ นี่นะคะ มีซอมบี้ด้วย เดี๋ยวดูนักธนู เดี๋ยวดูนักธนู เอ่อ ต้องกดทิ้งก่อน ขอโทษด้วยนะคะ โอเค มา ดูเลย โชว์ฝีมือท่าทางให้ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> หนีไปละ อ่า ดูอันอื่นก็ได้อะ นี่ ดูอันนี้ก็ได้ ชื่อว่าอะไรนะ spider อะ ไอ้ creeper creeper กดผิด จะดีไปไหน เห็นไหม ไม่เห็นด้วย เห็นไหมบอกแล้ว เดี๋ยวขอไปไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อน โอเคไป ก็ถือว่าสนุกนะคะเกม Minecraft เนี่ย โอ้ยใครอยากเล่นก็เล่นได้เลยนะคะ โอเคก็ โอเค เดี๋ยวพี่จะ เอ้ย <coughs> เดี๋ยวเราจะอัดเกม Minecraft ให้ดูกันได้นะคะ <coughs> โอเค ก็ตอนนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ